เอาเบิ่งซั่นแหล้วเพิ่นเบิ่งเวลากวนมันหัวหนึ่งเพิ่นสิกวนมันได้หลายหลายชั่วโมงบ่เพิ่นสิฮอดหัวซั่นเด้เพิ่นว่าอืมพี่น้องปาดเอาล่ะแหม่พี่น้องเอ้ยขนาดพี่น้องบัดนี้บุยอะนะบุยพี่น้องเอ้ย
คุณน่ะ
จุ่มกลุ่มเลย
พี่น้องหักซ้ำ
หักซ้ำ ปาดโอ้พุ่นน่ะยังอีกบักเลิกบักใหญ่
หัก เดี๋ยวสิ
สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอามื้อนี้มาสองสาวครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับขึ้นโคกขึ้นเดาเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นมาสองสาวครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ
เอาเจ้าคือได้ใส่ข้างเดียวถุงมือ
อันมันเฮียใจผู้เบาปุ๋ยว่าแม่นได้มาสองข้างอยู่
อ๋อ อืม
มาหอดปีละว่ายังข้างเดียว
ครั้งหนึ่งข่อยอยู่ในกระเป๋า ดีจ้าแม่น้องว่าสินจ้า
ใส่เครื่องข้างกับแม่วันศิล
อืมนั่นล่ะมันยังเกินกัน
แม่วันศิลที่ได้ใส่นาฬิกา
ห้วยของแท้เด้อ
นาฬิกาลูก
อืมเอาเบิ่งซั่นแหล้วเพิ่นเบิ่งเวลากวนมันหัวหนึ่งเพิ่นสิกวนมันได้หลายหลายชั่วโมงบ่เพิ่นสิฮอดหัวซั่นเด้เพิ่นว่าอืมทำเวลาหารู้กันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้สิพ้อหยังมื้อนี้เอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ว่าแต่แนวกินได้ครับมื้อนี้มาสองสาวสาว
ย่านนั่น
สองสาวนั่นก็ติดธุระพี่น้อง
ย่านนั่นเพิ่นว่าบ่มีเวลาให้
โอ้
นี่ละเด้พี่น้อง
หารู้กันอีกครับพี่น้องสิพ้อมันสิพ้อเห็ดบ่แต่ว่ามางวดนี้แห้งของงวดนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยแห้ง
แต่ว่าโคกคุณนั่น
ซุ่มแน่เนาะแต่ว่าโคกทางพู้นซุ่มๆเอามามื้อนี้พี่น้องสองสาวยองครับอิหยังโอ้ยมาให้เวลางี้นี่เอาของลูกมาหยัง
ลูกว่าใส่เนาะ
โอ้ย
แม่ก็เลย
นี่คือ
นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยมันเป็นตาแล่นออกแก้วบ่เนาะ
โอ้ย ลูบไปลูบมาก็ได้
จะมาน้อยมาจ่อยแต่พี่น้องเอ้ย
อ๋อจอยก็เอา
เอามันว่าคนยากเนาะ
คือว่าสิได้
อืมมาขึ้นมา
สติดี
เออไข่อยู่พี่น้องเอ้ยมานี่ครับ
สุดแหละ สุดสุด
มันล้วนๆครับนั่นปูบูปูบู
ลูกบอกกัน
นะ
เคียงยังไงเด็
ส่วนที่มันหักอยู่ไส
หึ
ส่วน
บ่เห็นมันเป็นเงาอันนี้ไหมเห็นไหม
โอ้นั่นน่ะ
แต่มันไปใส่บุ
ปาดมาบัดนี้ก็ได้พาดกระตาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ละเด้
พวนน่ะ
ฮอดบ่สุด
โอ้
ได้บ่สุดจ้ะ
เอา
หลุมเก่าเพิ่นพี่น้องหลุมเก่าแต่ปีกายก้อนละมั้งเงาใหญ่อยู่เด้หัวใส่ได้อยู่นี่เงาหนึ่งมันก็ฝังเลย
เอาลองเบิ่งพี่น้องสุดไป
อืมใส่นั่น
อ๋อ
ห้อยสับ เดี๋ยว
ของกระโปรงพี่น้อง อ่าเอาเบิ่งกันพี่น้อง อ่า เอาละแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาสองสาวครับหูมิดหูเด้อพี่น้องเอ้ยอสมติดทะลุมีตู้ติดธุระครับไปรุ่นกับไปทะลุคือกันพี่น้องเอ้ย เอาแม่น้องไผบ่ได้ติดถึงทะลุบ่ต้องบ่ได้ติดธุระพี่น้องพ่อได้มา
สองสาวนี่บ่มีติ
อืม
ได้ตลอด
ฮะลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ สิได้หยังกันเมียแท้พี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดก็สิเอา พอหาวก็สิบ่เอาปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มีหัวบ่
เดี๋ยว พอแต่หัวหยังบุนี่
หัวพริกตัวนั้น
หัวพริก
ขอโทษนี่ถือหมอแข็งคักเลย
แกนคักเด้พี่น้อง
โอ้ย
มันสิได้บ่
แต่ว่าเขี้ยใหญ่คักเด้นี่
สิบ่ได้ยกให้แม่วันศิลป์แต่บ่
อ่า
แม่วันศิลป์แข็งแรง
เอาลองเบิ่งน้ำยาเสียโดนแล้วล่ะนี่
อันนี้คนแล้วนี่
อืมจะว่าดังปังๆพี่น้องเอ้ย
ห้อยห้อยโคตรกลแล้ว
เฮ้ยลองเบิ่งซั่นแล้ว
นี่ก็ห้อยคนคนแต่ว่าบ่ทันโดน
นี่แม่นมันไม่ใช่คำหมากใหญ่แต่ตานฟ้าบ่
เฮ้ยสิแม่น
เอาลองเบิ่งพี่น้องแต่ว่าโดนแล้วล่ะมันเจ็บแล้ว
อืม
อ่าพอหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
อันใดก็ว่าแตะต้นหักพี่น้อง
บ่ทันพ้อ
รุ่นน้ำแม่น้องไผ่นี่ล่ะสิหัวใหญ่
เออนั่นแม่นบ่
ใส่
มันหยัง
อือเจ้าสับแล้ว
เฮ้อ พี่น้อง
อืมเจ้าตกใจแห้งแต่
ข้อยว่ามันอยู่พุ่น
อันนั้นมันบ่ปุ๋ยคือ
นั่น
อุ้ยหัวใหญ่
มันแห้ง
เจ้าสับแล้ว
เดี๋ยว
มันยาวไปจั่งใดล่ะ
เอาแต่
อือสับขาดคอรอแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่ามันมันไปพุ่นจั่งใดจั่งมาพี่
เออแต่แท้มันมาพี่แท้ๆเบิ่งเขี้ยมันอยู่พุ่น อ้าวพอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาเด้อครับแฟนคลับสุหม่องสุบอนครับสายมันพี่น้องเอาไปใส่อะไรอีกจิต
นี่
มันพอมันยัง
นี่
ใส่หัวนั่นน่ะ
เนี่ย
เอา
ของข่อยสัมพ่อมันยังมันสร้างหักหัก ไม่
สุดแล้วเด้อพี่น้อง
เอา สุดแล้วพี่น้องให้จุนปุ่มอยู่นี่เอา
สุด
เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะพี่น้องบัดนี้ บุยนะบุยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นแล้ว
จุ่มกลุ่มเลย แม่มขนาดหัวอัน
ไอ้ปุ้ย
แม่น
ย่าอันแม่น้องไอ้อัน เสียใจเด้อมื้อนี้ บ่ได้เห็นผู้ว่ารถดำเต็มเลย <laughs> โอ้ย
เออ หึ เอา
ผู้ว่ารถดำรถ
ตาได้หลายหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
รถดำใจดิน
กายปากกาตาได้สองสามอันแล้วครับ พวกน่ะ โอ้กะทิน้อยว่าแซ่บๆหรือว่าพอน้อยซอยเดิมว่าแซ่บคักปะนะ
โอ้ยพี่น้องให้เว้าซะเถอะ
เอ้ย บ้านเพิ่นบ่มี
แล้วผัดแล้วกลนี่บ่ทันได้กินบ่บ่
บ่ได้กินจักเที่ยอยู่พี่น้อง
บ่แม่นว่าบ่อนกินเด้พี่น้องบ่อยาก
เอาไปฝาก
มันมันไปฝากผู้นั้นผู้นี้ได้ยินว่าแซ่บจังซี่แล้วเฮิบๆโลด
อ๋อขาหักคือบ่หัก
หา
หักซ้ำโอ้บักยาวเลยพี่น้องเอ้ย
ยาวอยู่
เอา
เดี๋ยวขอขุดต่ออีกจะเข้ากัน
เอาสูตรต่อไป อันดีบ่เทิงก็ใส่สูตรเก่าเด้อ ใส่เห็ดกำพร้า
นี่
โอ
เฮ็ดผู้ยุอยู่
้เอามานี่
ดอกงามงาม
พอหยังก็เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
พอหยังก็เอาไปตืบกัน
อืม เอา มันกำลังแห้งพี่น้อง
โอน
พี่น้อง เพิ่งหมากเด้อนี่
หมากมีหมากเสียโอ
นี่เด้
้
มีหมากพร้อม
ป้าเนี่ยป้าสิได้
แม่น้องไฟเราตื่นโป่งปวกพี่น้องเอ้ย
โหงหยัง
โพงปวก มีโพงปวกพอ
ตรงปวกกันไหนเนี่ย
เห็นว่าก็ย่านอยู่เด้อย่านแล่นบ่ทัน
ห้องเล่งๆอะไรดอกเสียงสูเอา อืม เข้าหัวไปเดี๋ยวนี้
บ่ ขุดลัดไว้เด้เนี่ย
อืมขุดไปคือ
เพิ่นนั่นฝังไว้เลิกแหมปุ้ย
ขุดลัด โอ้ยผู้ใดสั่งฝังเลิกคักเลิกแน่เนาะพี่น้องเอา
นี่นะ หารุ่น
ขอเหยียดขาซะเถอะ
หารุ่นหอยไว้งาเข้าพุ่นเด้อ อืม
อันนี้เกี่ยวเก่า
เอาพอพอแล้วล่ะเพิ่นน่ะ
พูดน่ะ
เอา
ครึ่งหนึ่งอยู่
ห่วยมันเป็นตาย้านแท้
เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อพี่น้องบัดนี้
พอแล้ว
พอหัวแล้ว
ครึ่งหนึ่งอยู่พะนะ
มาเด้อแม่พามากลมัน
อืม
มันนก บ่แม่นมันแซงเด้มันแซงบ่ ฮู้จัก
บอกเรามาใส่ดังปลาซิวอีกเพียง
เราว่าโควิดนั่นสิมาอยู่
มาเยี่ยมมายามถามข่าวอยู่นั่นบ่
สิมา ตอนนี้บ่ทันอยากมาเลย
คือหัก
มันค่าหักไหม กึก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 อยู่สิ
ปวดหัวน้ำยาพี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เที่ย
ปวดย่อยยำยางอยู่
เฮ็ดครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวสละให้ยา
อืม
อยู่พี่น้อง
ซื้อๆว่าหั่น
เอาบ่เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งอยู่แล้วว่ะ มาลุ้นกันครับบาดนี้
วันนี้ ลุ้นกัน
เอาจริงแล้วบัดนี้ หัวจุ่มหลุมมาแล้วบัดนี้เอานั่น โอ้เราก็เฮ็ดสองมือคือแต่ว่าในเทิงอยู่เด้ข้อยว่า ปวดกำหูดกำหูดรูดปืดรูดปืด ปด โอ้ยมันเหลียบักเลิกเด้จิต
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อืมส่วน
น
ปดอื
ี่
มหักซ้ำ
พี่น้องหาซ้ำ
ปาดโอ้พวกน่ะยังอีกบักเลิกบักใหญ่
หัก เดี๋ยวสิก้นต่ออีกอยู่
ปาดพี่น้องเอ้ย
เอาจริงแล้วบัดนี้
บูกระเป๋าวางไว้นี่นะบัดนี้ พวกน่ะพาดปากหลุมลางางแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดหัวใหญ่แท้พ่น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  เอาเข้าปากข่อยแล้วที่นี่ ปาดแล้วก็ได้หัวใหญ่แท้วะ
หลายคน
เอ้ยไปดิ
พ่น
หอมแล้ว
อันนี้มันเลิกเด้มันเลยได้หลายท่อน
เอาสิไปงัดงัดไม่
โอ้ยโอ้ย
งัด
ไผ่นี่
โอ้ยโอ้ย
เลยเนี่ย
ออกดิ
ขอโทษคือรุนแรงใช่ปะ
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลย
เนี่ย
อืม นี่ผู้ใดกวนบ่บ่
เอาหักซอยเนี่ยเบาปุ๋ยเอา
นั่นบ่แม่นจ้ะ
มดแดงเลยน่ะเต็มอยู่
เอาวางกัน
ห้างมดแดง
พี่น้อง
อืม
คอยเบาดอกพยานมา
เอา โอ้ย
เอาซะปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย
แน่
ปุ๋ยเนี่ย เนี่ยเทียบแบบไง
เอาได้บ่ล่ะเนี่ย
เอาเจ้ากันก็ออกก็ได้ตัวห้างมดแดงซื่อๆเอาออกให้แล้วห้างมดแดง
เอาออก ฟาดเชี่ยขึ้นหลายแถน
โอ้ยมันแม่นหมดบ่นี่ พูนอยู่ขุมเก่าพูน
โต
เจ้าผู้ใดมาก้นแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คนเฮาถมตลอด
แม่น เอา ขอโทษเราคือแห้งดีแต่ว่า แล้วละเงามันอยู่ทางใดเอาคือพ่อเราอีกทีเนี่ย
เอาพอแล้วนี่พี่น้อง
เอา โอ้ยเจ้าจะเอาอยู่ที่น้อยปานนั้น
เอา
ปาดโธ่แสดงว่า สม
ก้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
สมว่าอยากมาอีหลีตัวพี่น้องเอ้ย หม้องนี้ถ้าพ่อหาหากไม้มีผู้ใดกลแล้วเนาะคือเนาะ
แม่น นี่หัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องอืม
เอา หักแล้ว
เจ้า พี่น้อง
โอ้มันบ่หัวอัน
มันค่าหักไม้
น้อยปานใดเด้อนั่นหัวใหญ่อยู่
หัวใหญ่อยู่
เอา ใส่
เฮ็ดไข่เฮ็ดปวก
แหมเห็ด เห็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดหยังพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดของก็เกิด
ป๊าดงามคัก
พุ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เอาเอา เอา ขาละงอไว้พุ่น
พู้นน่ะ
ก่อน
อือ
เอามาจั่งใดบุ
เบิ่งกันนะหาเรามีเพื่อนอยู่
มาบ่ปากบ่ติงเฮ็ดผู้อยู่อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ดอกเดียวกับปนได้
เออเอาเบิ่งซั่นแหล้วผู้เราคนเว้าโพดปาดเครื่องออกแต่พุ่นอีกสองมื้อก็ได้ต้น ไปพี่น้องบัดนี้ออกมาสิจะจ่ายโคกเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีซีรีส์ครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานบ่ได้มาครบเด้อพี่น้องมาสองสาวครับ
สองสาว
มาอ้อมมาแอมมาแอมมาอ้อมมาล้อมป้อมแป้มอยู่นี่ เอา บ่มีผู้ญาติ เลยมิด เออ มาพี่น้องมื้อนี้ออกมาแล้วครับมาโชว์ผลงานครับมื้อนี้
ได้หลายอยู่เด้
พวกน่ะหัวใหญ่งามๆครับพี่น้อง
อันบ่งามอยู่ทางใต้
เบิ่งอ่ะพอเดี๋ยวขี้ลายขึ้นเทิงเนาะพี่น้องนี่ของแม่มันสิงครับ
เกือบเต็มตาพุ่นแล้ว
เพีย เอามื้อนี้ครับมาสามคนเด้อมาสองสาวครับพี่น้องสีมิดๆจักหน่อยมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อรุ่นพุ่นล่ะครับพาทีมงานมาหมดสุขุสุคนครับพี่น้องมื้อนี้
บัดรุ่นจังเฮฮาเนาะ
มื้อมื้อนี้เอานิ่มๆก่อน
พาไปหากบ
ห่วย
แต่ว่ากบบ่ทันโตใหญ่
เจ้ให้มันใหญ่เกินซื้อหัวหาให้มันกินก่อนก็ได้ซั่น
โต โตน้อยๆอยู่
อืมเอา
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
อืมจังได๋เราก็บ่ลืม
พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อล่ะ
โอ้ยนี่พี่น้อง
แม่นอยู่
นั่นน่ะ
ว่าเห็นแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยสุขุสุขคนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าคลิปนี้
เอาไปไว้ในๆกันมันสิโป่งดัง
ไปเมียพี่น้อง
อ่าสิบ่สนุกปานใดพี่น้องเอ้ย
เมียบัดนี้
บ่ได้ญาติบ่ได้หยัง
เอาไว้คนละแจกันมันมันสิไหลหาดกัน
อืมบ่ เบ้ย